ที่มนุษย์จิ้งจอกไล่ล่าวิญญาณนั้น ก็เพื่อปลอบประโลมแด่ดวงจิตท่านนายพล ดูสิ แสงนั่นอีกแล้ว มาดูกันเถอะ ศรดอกนี้ จะเร็วกว่าดาวตกหรือเปล่า ในอดีต หากเราไม่ได้ตายเพราะเป็นอาหาร ก็ต้องมีชีวิตในฐานะทาส แต่ฉันมองเห็นแสงนั่น มันบอกว่า แค่มองไปให้ไกลเท่านั้น แค่เร็วขึ้นอีกหน่อยเท่านั้น แค่ ก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น ถ้าทำแบบนั้น ศรแห่งล่าสังหาร ตอนนี้ฉัน ไม่ใช่เหยื่อที่ต้องหมอบคลานอีกต่อไป แต่เป็นคนที่จะจบชีวิตของพวกมันต่างหาก
คลาวไนท์เก่งกล้าแดนเขียวขจี ได้รับชัยชนะกำจัดหมาป่าโบริซินกำราบเพศภัยแห่งโรคา ทะลวงแนวรบเพียงลำพัง พิชิตชัย เมื่อมีนายพลทันสวรรค์ผู้นี้อยู่ แม้สั่นคลอนภูผาจะง่ายได้ ไม่สั่นคลอนต่อศัตรูหน้าไหน อย่าได้กลัว หากมีนายพลทันสวรรค์ผู้นี้
สิ่งชั่วร้ายยังไม่ถูกกำจัดจนสิ้น ฟ้าดินยังไร้ซึ่งอิสระ คันศรสวรรค์ทลายดารา สายฟ้าที่ยังไม่จางหาย ส่วนฉัน คือคมศรของท่านผู้นั้น สิ่งชั่วร้ายยังคงหลงเหลืออยู่ สงครามที่นองไปด้วยเลือดยังไม่จบ งั้นฉันจะเป็นคนบุกโจมตีมันเอง เพราะข้างหน้าก็คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ไม่พอ ยังไม่พอ จงเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวนี้ซะสิ จะมีเพียงล่าสังหาร ตราบจนสิ้นลมหายใจ ท่านเทพแห่งคันศรสวรรค์ แม้ว่าสักวันหนึ่ง ความหวาดกลัวจะเข้ามากลืนกินฉันก็ตาม แต่ศรดอกนี้ มันจะนำหน้าไป และทะลวงมาที่หัวใจของฉัน